ไม่ได้ก็แล้ว ทุกคนเคยมีความคิดกันไหมว่า การกินผักสดนั้น มันจะแซ่บอีหลีขนาดไหน ผมจะแสดงให้เห็นว่ามันแซ่บขนาดไหน ผมสัจจารย์ขุนพลคนเดิม วันนี้เราจะพาไปกินผักสดกันครับ เช่นแรกนี่คือผักนะครับ มันคือ ผักอะไรไม่รู้ครับแต่ มันขมมากเลยครับ ดูนะครับความแซ่บของมันขนาดแม่ยังต้องแย่งกินนะครับ นี่ครับมันแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงเลย อันนี้ก็รสชาติ ก็ดีกว่านั้นอยู่ <laughs> แล้วอยากกินสดๆเลย <laughs> นี่ก็คือต้นมะเขือคืน เขาอาจจะสงสัยกันว่า ทุกคนนั้นเขาอาจจะคิดว่า ผูกคอตายใต้ต้นมะเขือคืนเป็นยังไงนี่นะครับมันก็จะคันๆแล้วมาอยู่ แล้วลูกมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ไม่สุกครับอย่าไปกินเลย และนี่ก็คือ อะไรไม่รู้อย่าไปกินอย่าเบื่อ และนี่ก็คือทุ่งลาเวนเดอร์เล็กๆมินิ ของผมเองครับ นี่เรามาดูต่อครับ ว่าเรามีอะไรบ้างนี่คือสวนเราเยอะแยะเลย แล้วเราก็จะได้เห็นว่ามันมีอะไรมากมายนี่ไงครับของโปรดผมเลย เขาเรียกว่าบักหม่อนนะครับ รสชาติมันก็จะ ไม่ได้ก็แล้ว เอาตามตรงนี้นี่กินเหี้ยอะไรได้บ้างครับ สุดยอดมากเลย เดี๋ยว นี่ มันคือสตรอเบอรี่สดเองนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ครับ ผมไม่รู้นะครับว่าสตรอเบอรี่บ้านใครมันเผ็ดเหมือนผมบ้างแต่ว่าของผมนี่มันโคตรเผ็ดเลย แล้วเราก็จะเริ่มมาลุกนะครับ เราก็จะพาไปดูของที่เหลือกันนะครับ อยากรู้ว่าสตรอเบอรี่บ้านคนอื่นเขาเผ็ดกันไหมครับ ก็ผมมันเผ็ดไงไม่รู้
ดูทรงแล้วไม่น่าจะเผ็ดนะครับ
โอ้ มันเผ็ดมากเลยครับ เขาเรียกว่าอะไรครับบักหม่อนสีเขียวเหรอครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อยอยู่นะครับ นี่ก็คือเดี๋ยววะ ต้นหอม ไม่ใช่ นี่ครับมันคือต้นหอม ทำข้าวผัดสุดยอดนะครับ กินไปกินมาเริ่มขมแล้ว มันสุดยอดมากเลยครับ แล้วผมก็จะมาบอกความรู้สึกของมันนะครับ มันช่างบริกูดมากเลย มันหวานหอมอร่อยจริงๆ มันหอมอร่อย ไม่เชื่อผมจะกินให้อีกทีครับ โอ้ โอ้มันอร่อยมาก รู้สึกผมจะทนกับความหวานหอมของมันไม่ไหว เชื่อผมเลย ไปปรุงให้มันสุกก่อน อย่าทำตามครับ แล้วเราก็จะมากินอย่างสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ อะไรก็ไม่รู้ครับ อ้วกแตก
ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ